โลโลหุ่มเท
โลโลแพง
แพง
อันนั้นโลโล
เอ๊ะไอ้เมืองล่านี่เป็น ผู้ลาวเบิดเนาะพอเนาะ
ลาวหมด
โอ้
แต่ได้มาแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันปนเปกัน พวกเขาเจ้า ลุกย้ายภูดอยมาแล้วก็ซับสู้ซับสนกันเดี๋ยวนี้นะ
ขมุก็หลายเนาะม้งก็หลายเนาะ
ขมุก็หลายม่งก็มีม่งจะบ่หลายม่งไง
ขมุก็หลายเนาะ
ขมุหลายกว่าผู้ลาวแต่ก่อนก็มีแต่3-4บ้าน ต้นมันเมืองหลาแต่แท้มันมีหลายแล้วลุมนั้นมีแต่4บ้าน เดี๋ยวนี้เลย นโยบายของพรรคของรัฐ เปลี่ยนแปลงใหม่ ลงมาค่อยก็ลงมาบ่อนไหนมีทุ่งเพียงก็ไปเฮ็ดซอกเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยัง
เอ๊ะที่หลาแท้ๆนี่ที่บ่มีพอห้อยครูติ
บ่มีไต้ลือแน่บ่ปะ
มีก็บ่
เอาแก่นี่
มีก็แม่นเขาแม่นลูกแม่นผัวเขาเจ้าซั่นแหละ
โอ้
อาจจะเป็นบ้านลือแท้บ่มี
<laughs> เนาะ ลือนี่แม่ขึ้นไปพุ่นเนาะบุญเหนือบุญใต้พุ่นเนาะ
บนเหนือบนใต้ก็มีลองยานี่ก็มีแต่ว่าก็ มันหลาย
เมืองหลานี่มีแต่บางเกี่ยวมียิ่งไปเอามาบางเกี่ยวใส่ไปเอามาจังนั้น
ชื่อเมืองนี่เพิ่นเอิ้นเมืองหลาคือเมืองหลาคือเมืองลา
เมืองหลาตะกี้มา
เมืองลาบ่
บ้านนี่แหละบ้านได้ซื้อได้เสียงนั่นมันบ้านอันนี้แหละ
เมืองหลา
เมืองลาบ่เพราะ
เมืองหลา
เมืองหลาหลาหลา
หลาเมืองหลาเนาะ
ห่อล้อห่อล้อ
เออเมืองหลาเนาะ
แต่บ่มีไม่โทบ่มีไม่เอก
<laughs> เออ อยู่จีนน่ะเมืองล่าเนาะ
เมืองล่าอันนั้นน่ะมีไม่โท
เอออยู่จีนนี่เมืองล่า <laughs>
หลายคนก็มักว่า เขามาก็ว่า อุดมไซก็มีเมืองล่าบ่มันบ่แม่นว่า
มันเป็นเมืองหลาเนาะ
เมืองหลา
ขึ้นเสียงลง
เสียงเบา อันนึงแหละเมืองล่าอันนึงแหละเมืองหลา
เออ อันนี้ผู้ลาวอยู่นี่เพิ่นเว้าสระเออบ่น้ำเจอเป็นน้ำเจอบ่หรือน้ำใจ
บ่
น้ำเจ้า
เว้าแบ
น้ำเจอบ่
บหลวงพระบาง
เมืองเจ้า
สำเนียงน่ะภาษา
ไปไสนี่ไปไสวางได้ไปไส
อัน นะคนลาวนี่
เออ
ที่ไป
ไปใส่ไป
เสอที่ไปกระเดอ
ไปกระเดอ
น้ำใจไปใส่แบบหลวงพระบาง
ที่ไปกระเดอ
น้ำเจอเนาะอยู่นี่เนาะเว้าน้ำเจอเนาะ เป็นลาวหลวงเนาะ
ลาวหลวง
เจอ
ต้นกำเนิดแท้
โอ้ขอบใจแม่
มัน
ต้นกำเนิดแต่นะคนสร้างอันนี้แท้มันมาแต่เมืองไรเมืองแข็งกันเลย
โอ้
ประวัตินะ
เป็นพวกผู้ไทยบ่ซั่น
พวกไทยไรไทยแทงพุ่นแหละ จำนวนหนึ่งก็มาแต่ ทางจีนนี่
เอาคนลาวที่มาอยู่เมืองลาวนี่มาจากเมืองแถงบ่แต่ก่อนน่ะนะ
แต่ก่อนเขาเฮ็ดสังคมมีผีบ้านผีเมืองเนี่ยเขาฆ่าควายฆ่าอย่างเขาจับได้เสื้อนน่ะ
โอ้
ไล่ล้อสัวไล่มาแต่เมืองแถงคนมาสร้างเมืองหลานมาแต่เมืองแถง
อืม
แต่ว่าความจริงแต่ก่อนเนี่ย ตั้งเมืองแถงออกไปน่ะ ผู้เจ้าส่วนลาเตียนยาวไปทางนี้มันเป็นเขาเอื้นว่ามัน
ไทยดำ
ไทยดำแต่ว่ามันเข้าพลเมืองลาว
เออ
ภายหลังมันฝรั่งมันมาปกครองเนี่ยมันมาแยกเนี่ย
เออแยกออกไปอยู่
มันแบ่งให้เวียดก็ลายแขวงได้เอาให้เวียดนะ
กับพวกเซินลาดินเบียนฟูมันนั่นเนาะ
แม่นหมดแหละแม่นหมดแหละมันดินลาวนะตะกี้นะมันฝรั่งมันมาแบ่งสมัยสยามเนี่ยนะ
เออ
แล้วก็จำนวนหนึ่งมันก็แบ่งให้จีน พวกอันน่ะเผ่าลื้อนี่ก็แบ่งให้จีน
พ่อพลเมืองหลายปานใดอยู่ในเมืองหลานี่
ตามประวัติ พงศาวดารนี่ทั้งหมด ยังบ่ทันแตกทันแยกกันใน31 ล้านแต่ยังเหลือแต่ คน3 ล้านเพิ่นเอาหมด ย้อนเขาบ่มีเจ้ามันปกครองนี่
เมืองหลานี่นะ
เออ
เมืองหลามีพลเมือง